ทุกเช้า เสียงนาฬิกาปลุกก็ดังแบบไม่เกรงใจ เปิดตาช้าๆ พร้อมความรู้สึกว่า นี่มันเช้าหรือนรกกันแน่ แต่สุดท้ายก็ต้อง ตื่นนอน Wake up แปลว่า ตื่นนอน Wake แปลว่า ปลุก Wake up แปลว่า ตื่น ถ้าอยากเน้นว่า ตื่นแล้วจริง ๆ ให้พูดว่า wake up ไม่ใช่แค่ open eyes นะ เช่น I wake up at six a m every day. ฉันตื่นตอนหกโมงเช้าทุกวัน แต่ในใจ ตื่นก็จริง แต่ยังไม่ลุกนะ ทีนี้พอหมดวันแล้ว ได้เวลาที่ร่างจะขอพัก สิ่งที่อยากทำมากที่สุดก็คือ go to bed แปลว่า เข้านอน go แปลว่า ไป to bed แปลว่า ไปที่เตียง ตัวอย่างเช่น I'm so tired. I'm going to bed now. แปลว่า ง่วงมากแล้วอ่ะ จะไปนอนละ ฟังดูเรียบง่าย แต่มันคือประโยคที่พูดแล้วสบายใจสุดๆ หรืออีกแบบที่ใช้บ่อยคือ Time to go to bed แปลว่า ได้เวลานอนแล้ว สรุปแบบไม่ต้องงัวเงีย Wake up แปลว่า ตื่นนอน go to bed แปลว่า เข้านอน ใช้ได้ทั้งในชีวิตจริง และเวลาคุยกับฝรั่งแบบชิลๆ ฝึกไว้ให้คล่อง แล้วจะนอนหลับฝันเป็นภาษาอังกฤษแน่นอน